รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยค่ะ
亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎你们收看ทั่วฟ้าคมนาคมไทย的特别节目。今天我将带领大家去收看中泰铁路合作项目奠基仪式。
ที่ผ่านมาเราเองอาจจะได้มีโอกาสติดตามข่าวสารเรื่องของรถไฟไทยจีนกันมาอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องเลยเคยได้ยินมานานแล้วนะฮะว่าจะเริ่มกันแล้ววันนี้เนี่ยนะครับความฝันของคนไทยก็จะเป็นจริงสักที
ใช่ เป็นจริงค่ะนะคะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าจะมีการพัฒนาระบบรางนะคะ ร่วมกันกับจีนสองรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่เราจะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนและเป็นทางการมากขึ้นโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟดีกว่านะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการที่เชียงรากน้อยอ่า
ที่เชียงรากน้อยและนี่ก็ถือว่าเป็นขบวนรถไฟสายประวัติศาสตร์เลยนะฮะถ้าวันนี้นะครับเราก็ไปกันพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยดีกว่า
ใช่ เออ ถูกเอ๊ะพร้อมแล้วภาษาจีนเขาบอกว่ายังไงแบบพร้อมแล้วเออ
นะครับ คำว่าพร้อมเนี่ยนะครับคำว่าเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยก็คือคำว่าจุนเป้นะครับจุนเป้จุนเป้จุนเป้นี่คือเตรียมตัว
ฮะ จุนเป้ อ๋อจุนเป้โอเค
นะครับถ้าเราถามว่าเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังเนี่ยเราก็จะถามสั้นๆว่าจุนเป้好了吗
ค่ะ จุนเป้ข่าวเรามา <laughs> โอเค
แปลว่าเตรียมตัวพร้อมหรือยังถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับ如果你们准备好了就跟我们一起走吧เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับพวกเราเดินทางพร้อมๆกันเลยครับ
โอเค ไปกันเลย <laughs> นี่ค่ะ
ทั่วฟ้าคมนาคมไทย
ช่วงนี้นะคะดิฉันอยู่กับทางด้านของท่านพลอากาศเอกประจิน จั่นตองรองนายกรัฐมนตรีค่ะสวัสดีค่ะท่านคะคงจะต้องเรียนถามท่านก่อนนะคะถึงความร่วมมือในโครงการรถไฟไทยจีนท่านมองว่าจะมีส่วนสำคัญเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพระบบรางของประเทศไทยเราให้เห็นผลเป็นรูปธรรมได้อย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นอยากจะเรียนให้ทราบว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี ห้าเจ็ด นะครับ
ค่ะ
เป็นการเริ่มต้นลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่าง สองประเทศนะครับ ที่จะร่วมมือกันในการพัฒนาเส้นทางรถไฟ
ค่ะ
สายกรุงเทพหนองคายแล้วก็ กรุงเทพแก่งคอยไปมาบตาพุดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี ห้าแปด ครบหนึ่งปีพอดี ก็จะเห็นว่าภายในเวลาหนึ่งปีเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมการรถไฟก็ได้พยายามผลักดันโครงการนี้
ค่ะ
จนกระทั่งบรรลุถึงจุดเริ่มต้นเรียบร้อย จุดเริ่มต้นวันนี้ก็เป็นการเปิดงานที่จะมีการก่อสร้างศูนย์ควบคุมการเดินรถ
ค่ะ
ครับที่เชียงรากน้อย จากนั้นก็จะมีแผนงานในเรื่องของการสร้างเส้นทางรถไฟ
อืมค่ะ
ครับ ซึ่งในระหว่างนี้ไปอีก สามสี่ เดือนเนี่ยก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของรูปแบบการลงทุน แล้วก็เรื่องความร่วมมือของฝ่ายจีนฝ่ายไทย แล้วก็บริษัทที่จะเข้าโครงการต่างๆ
ค่ะ
ครับประชาชนเนี่ยก็คงจะต้อง มีส่วนแน่นอนในการที่จะได้ใช้ประโยชน์ เส้นทางนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางในเรื่องการขนส่งสินค้า
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือจะทำให้การเดินทางรวดเร็วขึ้น
ค่ะ
สะดวกสบายขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น ตรงนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยก็จะเป็นทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่ผ่านทางด้วยครับ
ค่ะโครงการรถไฟไทยจีนเส้นทางกรุงเทพมหานครแก่งคอยนครราชสีมาหนองคายและแก่งคอยมาบตาพุดระยะทาง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร เป็นระบบรางแบบ Standard Gauge มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร วิ่งด้วยความเร็วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเงินลงทุนประมาณ ห้าแสน ล้านบาท โดยเส้นทางช่วงกรุงเทพแก่งคอยนครราชสีมาหนองคาย มีจำนวนสถานีถึง ยี่สิบสาม สถานี และช่วงแก่งคอยมาบตาพุดมีอีก สิบ สถานี ส่วนกำหนดการก่อสร้างภายหลังจากนี้กระทรวงคมนาคมเตรียมสรุปรายงานผลการศึกษาโครงการฉบับสมบูรณ์ที่จีนมีกำหนดส่งมอบหมายภายในเดือนธันวาคมนี้เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการช่วงที่หนึ่งจากกรุงเทพมหานครไปยังแก่งคอยและนครราชสีมาซึ่งขณะนี้การออกแบบโครงการคืบหน้ากว่าร้อยละแปดสิบโดยกระทรวงคมนาคมตั้งเป้าเริ่มก่อสร้างกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนช่วงที่สองแก่งคอยมาบตาพุดและนครราชสีมาหนองคายขณะนี้การออกแบบคืบหน้ากว่าร้อยละห้าสิบฝ่ายจีนจะส่งมอบผลการศึกษาช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ นี้นะคะดิฉันนำคุณผู้ชมมาพูดคุยกับทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านอาคม เติมพิทยาไพสิฐค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะการเปิดตัวก็จัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็สมแล้วที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนมีมาอย่างช้านานแน่นอนนะคะเรื่องของโครงการความร่วมมือรถไฟไทยจีนค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คงจะต้องมีลำดับในการดำเนินการอยากจะให้ท่านเองได้ลองอธิบายในภาพกว้างๆให้พวกเราได้ทราบสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าขั้นตอนนับต่อไปจากนี้ภายหลังจากที่เรามีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในโครงการนี้แล้วค่ะ
ครับก็ณณวันนี้นะครับที่เราได้ทำงานมาหนึ่งปีเนี่ยก็
ค่ะ
ครบวันนี้พอดีแล้วก็ได้สรุปในเรื่องของรายงานการศึกษาของทางฝ่ายจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งในเรื่องของพื้นที่ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งในเรื่องของสังคม ส่งรายงานให้เราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือในช่วงเดือนมกราไปจนถึงเดือนพฤษภานะครับประมาณห้าเดือนตรงนี้เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือว่าเพื่อให้สามารถเริ่มก่อสร้างจริงนะครับได้ในเดือนพฤษภาคม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีงานอยู่ สองสาม งานที่ต้องทำงานที่หนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของการ สรุปรวมระหว่างรายงานของจีนกับรายงานของเรานะครับเพื่อให้มันเป็นเอกสารในการที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีให้เห็นภาพว่าโครงการนี้นี่จะมีระยะ
ค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่มูลค่าการลงทุนเท่าไหร่เราจะแบ่งแบ่งระยะเวลาของการก่อสร้างเนี่ยเป็นช่วงๆได้อย่างไรนะครับเพื่อให้ไม่ให้เป็นภาระทางด้านการเงินมากจนเกินไปนะครับนั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การลงทุนตรงนี้จะเอาเงินมาจากไหนรูปแบบการลงทุน หรือว่าจะเป็นการกู้กู้เท่าไหร่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่ทางกระทรวงการคลังโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็จะเป็นผู้ดำเนินการหารือในรายละเอียดนะครับว่าโครงการเมื่อเราแบ่งเป็นระยะแล้วเนี่ยจะมีการร่วมลงทุนระหว่างไทยกับจีนในรูปแบบไหนสัดส่วนเท่าไหร่ตรงนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นที่เราได้มีการหารือกันมาเนี่ยก็คือว่าก็แบ่งสัดส่วนการลงทุนประมาณ หกสิบ สี่สิบ หมายความว่าทางฝ่ายจีนนั้นหกสิบ
ค่ะ
ส่วนฝ่ายไทยนั้นก็สี่สิบนะครับ ซึ่งเราก็ได้บอกว่าการลงทุนตรงนี้นะนอกจากในเรื่องของการเดินรถเนี่ยให้รวมไปถึงในเรื่องของการบำรุงรักษาซ่อมแซมด้วยรวมไปถึงในเรื่องของการก่อสร้างด้วยซึ่งอันนี้จะต้องมีการพูดคุยกันในช่วงระหว่างเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นี่แหละ
ค่ะ
ต้องสรุปตรงนี้ให้ได้นะครับ ส่วนที่สามนั้นก็คือว่าหลังจากที่เราได้ทั้งสองส่วนคือส่วนที่เป็นรายงานแบ่งเป็นขั้นตอนว่าเราจะแบ่งกี่ระยะเสร็จแล้วรู้ว่าจะลงทุนในรูปแบบไหนแล้วเนี่ยขั้นที่สามก็คือว่าการเรื่องของการยกร่างยกร่างสัญญาในระหว่าง บริษัทก่อสร้างของจีนกับทางบริษัทร่วมทุนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดก็จะมีบริษัทไทยเนี่ยเข้าไปเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในส่วนนี้ด้วยนะครับซึ่งผมได้เรียนยืนยันมาตั้งแต่ต้นว่าโครงการนี้ผู้รับเหมาก่อสร้างไทยนั้นจะต้องได้รับส่วนส่วนประโยชน์จากในเรื่องของการก่อสร้างโครงการนี้นะครับส่วนสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของการหลังจากสัญญาเรียบร้อยก็พฤษภาเราก็จะเริ่มต้นในการก่อสร้างจริงนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้คือเป้าหมายที่เรากำหนดไว้สี่เรื่องด้วยกันในภายในเดือนพฤษภาคม
ค่ะ นะคะ การประชุมกับทางด้านของผู้แทนรัฐบาลจีนเองเราก็มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนัดสำคัญสำคัญที่ท่านอยากจะได้อธิบายนะคะหรือว่าเล่าให้พวกเราฟังนับจากนี้ต่อไปน่าจะเป็นช่วงเวลาใดคะท่าน
ผมคิดว่าเดือนมกรานะฮะมกราคมนี้เราคงจะมีการหารือในเรื่องของ การลงทุนนะครับการลงทุนกับเรื่องของการเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความชัดเจนเพราะฉะนั้น เดือนมกรานั้นทางกระทรวง คมนาคมกับกระทรวงการคลังก็คงจะเดินทางมีนัดนัดหมายกับจีนไว้ในเดือนมกราคมก็คิดว่าน่าจะประมาณปลายเดือนก็คงจะได้มีการเล่าสู่ให้พี่น้องประชาชนได้ฟังในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเห็นภาพรวมแล้วก็ภาพกว้างแบบนี้นะคะเชื่อว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญสำหรับคนไทยที่รัฐบาลนั้นต้องการอยากจะคืนความสุขให้กับคนไทยด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับท่านและคณะในการทำงานนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านอาคม
ครับ ครับ ครับผม
เติมพิทยาไพสิฐด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
第一个问题就是这次中方进入泰国是为了什么目的？因为中方提到要帮助泰国发展和改进铁路系统，你觉得这是为了什么？
呃，我我们觉得这个是两个国家之间互利共赢的一件事儿。可能中国呢会把中国的这个高铁的技术带出来，然后也扩大我们的这个产，就是这个这个产业的规模。
哎，
另外呢，我们觉得这个对泰国来讲，也确实是切实的改善了泰国本身它自己的这个交通现状，
嗯，
也是会对呃老百姓呀去带来真正实惠的一件事儿。所以我觉得这个倒不纯粹是一个帮助的意思，可能是一个大家互利共赢的事儿。
互利共赢的事儿。
对。
好的，接下来第二个问题就是现在呢，中国算是世界上有最大的
嗯。
呃铁路体系，所以呢，泰方希望中国能运用最先进的技术和比较呃怎么说，比较现代的科技技术来运用在这个铁路合作项目。您觉得中国会用什么样的方法来培训和辅导泰方的工作人员？因为中方要充当泰方的导师嘛。
呃，这个据我所知，因为我们不是不是这个铁路行业的企业，但是据我们所知，中国无论在哪个国家做项目，其实这个培训和后期的这个包括呃去那个维维护啊，还有包括技术升级，这个后续的服务都是非常重视的，都会做得很好。这个我我相信不用担心，他不会说只把这个设备卖过去，而不关心后续的服务和培训。
哎，嗯，哎。
สถานีเชียงรากน้อย ในอนาคตจะยกระดับเป็นสถานีกลางขนาดใหญ่ นอกจากตัวสถานีแล้วยังออกแบบศูนย์ควบคุมและบริการการเดินรถกลาง หรือ โอ ซี ซี เป็นสถานีชุมทางของรถไฟไทยจีน และรถไฟทุกระบบ รวมถึงรถไฟความเร็วสูง ความร่วมมือไทยญี่ปุ่นที่จะดำเนินการในอนาคต ส่วนงบในการพัฒนา โอ ซี ซี อยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียด แต่เงินลงทุนจะอยู่ในวงเงินมูลค่าโครงการรถไฟไทยจีน ยกเว้นในส่วนงานที่เกี่ยวกับระบบรางขนาด หนึ่ง เมตร รถไฟไทยจะใช้งบประมาณดำเนินการเอง
นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมจะจัดสัมมนาเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจ และประโยชน์ที่ประชาชนในแนวเส้นทางจะได้รับจากโครงการพัฒนารถไฟไทยจีน รวมทั้งจะเปิดรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของประชาชน ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวม ห้า ครั้งใน ห้า จังหวัด ได้แก่ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะจัดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี เดือนกุมภาพันธ์ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดขอนแก่น มีนาคม จังหวัดอุดรธานี และในเดือนเมษายนที่จังหวัดระยอง และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ได้จัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนไปแล้วในกรุงเทพมหานคร
เป็นยังไงบ้างครับคุณโอสำหรับพิธีเริ่มต้นโครงการความร่วมมือรถไฟไทยจีนวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์จริงๆ ที่เราได้เห็นผู้บริหารซึ่งถือว่าเป็นระดับผู้แทนของรัฐบาลจีนและผู้แทนของรัฐบาลไทยนั้น
ครับผม ถูกต้องเลยนะฮะ
ได้มาร่วมกันปักธงสัญลักษณ์
ครับผม
เป็นการเริ่มต้นโครงการอย่างเป็นทางการ
ฮะฮะ
รู้สึกว่าอยากจะรีบใช้บริการเร็วที่สุดค่ะ
ครับผมสำหรับ中泰铁路合作项目奠基仪式ก็เรียกได้ว่าพิธีเมื่อกี้นี้นะครับจัดได้อย่างปั้นตัว非常隆重นะครับคือจัดขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ประทับใจนะฮะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนเลยทีเดียว
อ่า ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองนะคะ ก็คงจะได้มีโอกาสติดตามข่าวสารในเรื่องของโครงการรถไฟไทยจีนกันต่อไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยขอพักก่อนได้ไหม เพราะว่าช่วงหน้าเห็นบอกป๊อปจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปไหนอะ
ครับผม ช่วงต่อไปนะฮะคุณป๊อปณัฐพงศ์ครับเขาจะต้องพาไปเที่ยวนะครับเขาบอกว่าที่นี่สวยมากนะครับ
เออ เออ จริงเหรอ
มีบรรยากาศเนี่ยนะครับเหมือนอยู่ในอิตาลีเลยครับ
อืม คุณป๊อปบอกหรือคุณบอก
คุณป๊อปก็คือผมนี่แหละฮะเพียงแต่ว่าหน้าคล้ายๆกันเอาคนเดียวกันนะโอเคครับแล้วช่วงต่อไปนะครับก็คือจะพาไปเที่ยวนะครับที่เดอะเวโรน่านะครับอุ๊ยบอกหลุดไปแล้วแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสวยมากก็แล้วกันนะครับ
<laughs> คนเดียวกันเนี่ยแหละอ่ะ นะคะ นี่ เอา อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ จะสวยอย่างที่คุณป๊อปบอกหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าให้คุณผู้ชมได้ตัดสินอืม
ถูกต้องครับ ต้องรอติดตามชมกันเอาเองนะครับในช่วงต่อไปกับ คลิกไทยแลนด์ เที่ยวไทยนะฮะ
สักครู่ค่ะ
การก่อสร้างรถไฟทางคู่ อีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญของกระทรวงคมนาคม ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของไทย รองรับปริมาณการขนส่งสินค้า ผู้โดยสาร นักท่องเที่ยว เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมระหว่างภูมิภาค ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน ซึ่งยุทธศาสตร์ดังกล่าว จะส่งผลให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการคมนาคมขนส่ง ที่นอกจากจะเกิดประโยชน์ด้านการลงทุน ยังช่วยลดการใช้พลังงานในภาคขนส่งด้วย ในขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยัน การก่อสร้างรถไฟทางคู่จะช่วยยกระดับมาตรฐานงานบริการ ลดปัญหาสับหลีกทาง ช่วยให้รถไฟโดยสารและขนสินค้าเดินรถตรงเวลาเพิ่มขึ้น
คือผมว่านะครับถ้าถ้าเราตอบโจทย์ในเรื่องการให้บริการอย่างที่ผมบอกหนึ่งการเดินรถ สามารถควบคุมเวลาการเดินรถให้เป็นไปตาม ที่เรากำหนดเวลาไว้
ค่ะ
เรื่องของการขนส่งสินค้าโดยสารเนี่ยนะครับสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการว่า ของเนี่ยจะถึงตรงเวลานะครับตามที่เราได้มีการตกลงกันไว้ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาเพราะว่าค่าขนส่งด้านโลจิสติกในเรื่องของระบบทางรางเนี่ยมันก็ค่อนข้างถูกกว่าระบบอื่นๆมากมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เราจะมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง การรถไฟแห่งประเทศไทย
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานหรือกบง.ได้พิจารณาราคาก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี ประจำเดือนธันวาคมนี้ โดยมีมติให้ตรึงราคาขายปลีกไว้ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เพื่อบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แม้ว่าราคาตลาดโลกที่ดีดตัวขึ้น และราคาขายปลีกในประเทศก็ต้องมีการปรับขึ้นตามไปด้วยถึง เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมก็ตาม โดยให้นำเอาเงินกองทุนน้ำมันในส่วนของกองทุน แอล พี จี มาอุดหนุนแทน มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมของขวัญปีใหม่ลดค่าครองชีพประชาชน เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามนโยบายรัฐบาล นอกจากเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ยังช่วยให้ประชาชนได้จับจ่ายซื้อสินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดในช่วงปลายปีด้วย โดยภายในงานมีการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตร ของขวัญของฝากปีใหม่ รวมถึงการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย ทั้งนี้งานมหกรรมของขวัญปีใหม่ลดค่าครองชีพประชาชน กำหนดจัดขึ้น สี่ ครั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งครั้งที่หนึ่งได้จัดขึ้นณบริเวณกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ครั้งที่สองบริเวณกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ ครั้งที่สามบริเวณสนามกีฬาทูปะเตมี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ และครั้งที่สี่บริเวณเลียบคลองผดุงกรุงเกษม ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ โดยคาดว่าตลอดการจัดงานจะมีประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก มีเม็ดเงินหมุนเวียนประมาณครั้งละ แปดถึงสิบ ล้านบาท และคาดว่าจะสามารถลดภาระค่าครองชีพของประชาชนได้ครั้งละ สามถึงสี่ ล้านบาท
เที่ยวทองลองตายนั่งเพลินแสนสบายเรียนต่อแสนไกลนั่งเพลินเจริญใจ จะกลับบ้านไป นั่งไปอบอุ่นใจ จะไปเที่ยวทะเลนั่งหาเฮสุขหัวใจ
วันนี้บขสขับเคลื่อนด้วยระบบ จี พี เอส เพื่อความปลอดภัยราบรื่นทุกเส้นทาง
นั่งไปเมืองเลยไม่เคยเลยถึงพอดี
บขสนั่งเพลินเดินทางปลอดภัย
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ด้วยรถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขสมก.โฉมใหม่บริการด้วยหัวใจปลอดภัยทุกเส้นทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งแล้วนะครับและนี่คือช่วงคลิกไทยแลนด์ เที่ยวไทยกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยครับและที่ที่เห็นผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับด้านหลังนะครับโอ้โหเหมือนในทวีปยุโรปเลยนะครับหรือว่าประเทศอิตาลีนี่เองแต่ว่าไม่ใช่ครับผมอยู่ใกล้กว่าที่ทุกท่านคิดนะฮะที่นี่นะครับอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนิดเดียวเท่านั้นเองครับและที่นี่คืออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับที่นี่นะครับถือได้ว่าเป็น Community Mall ใหม่ล่าสุดของจังหวัดปราจีนบุรีเลยก็ว่าได้นะครับที่นี่คือ เดอะเวโรน่า at ทับลาน และที่ เดอะเวโรน่า แห่งนี้นะครับตำแหน่งของเขานะครับก็เรียกได้ว่าอยู่ตรงกันข้ามกับอุทยานแห่งชาติทับลานเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาสะดวกมากๆเลยนะฮะและที่นี่นะครับครอบคลุมพื้นที่ถึงกว่า สามสิบ ไร่นะครับได้รับการออกแบบอย่างงดงามมากๆเลยภายในนะครับประกอบด้วยร้านค้าต่างๆมากมายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านไม่ว่าจะเป็น Community Mall นะครับร้านอาหารร้านค้าลานเบียร์หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมครับแค่เดินเข้ามาถ่ายรูปก็คุ้มแล้วนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่า เดอะเวโรน่า at ทับลานนะครับ Community Mall แห่งนี้นะครับสวยงามและมีเรื่องราวที่น่าสนใจขนาดไหนหากว่าอยากรู้แล้วนะครับตามผมมาพร้อมๆเลยครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและที่เมืองเวโรนาแห่งนี้นะครับที่เป็นเมืองแห่งความรักเนี่ยนะฮะเขาว่ากันว่าใครก็ตามที่มาถึงนะครับจะต้องไปตามหาที่บ้านของแม่นางจูเลียตนะครับคนนั้นถึงจะได้สมหวังตอนนี้เนี่ยนะฮะผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับเขาว่ากันว่าเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ไปหากันดีกว่าครับ และนี่นะครับท่านผู้ชมฮะก็คือบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเป็นบ้านของจูเลียตตามท้องเรื่องนะฮะปกติเนี่ยนะครับนางจูเลียตเนี่ยฮะก็จะมายืนอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับแล้วก็เฝ้ารอนะครับการมานะครับรำพึงรำพันนะฮะของพระเอกของเรานะครับโรมิโอนี่เองนะฮะ และตามตำนานของเมืองเวโรนาแล้วนะครับหน้าบ้านของจูเลียตเนี่ยนะฮะจะต้องมีรูปปั้นของนางจูเลียตอยู่นะครับเอาไว้ทำไมครับท่านผู้ชมแล้วเรามาดูกันนะฮะว่าที่เมืองเวโรนาทับลานเนี่ยนะครับจะมีเหมือนเวโรนาในอิตาลีหรือเปล่าครับ ปรากฏว่า มีจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือรูปปั้นของจูเลียตนะครับตามตำนานบอกไว้นะครับว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่อยากจะสมหวังในความรักแล้วก็จะต้องเดินมาครับแล้วก็เอามือเนี่ยนะครับลูบเข้าไปที่หน้าอกหน้าใจของเธอนะฮะแต่ว่าสำหรับผมคิดว่า คงความเชื่อคงจะเหมือนกับคนจีนไปลูบหัวสิงโตอะไรอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าตัวเธอเองนี่นะครับยังเอาตัวไม่รอดเลยครับถ้าผมลูบไปมีหวังโอ้โหเป็นโสดหาคู่ไม่ได้แน่ๆเลยครับท่านผู้ชมครับถ้ายังไงนะฮะวันนี้นะครับผมมาเจอ รูปปั้นของจูเลียตแล้วนะผมขอไปเดินหาคู่ด้วยตัวเองดีกว่าครับ ข้างบนนี้สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับถือว่า ไม่เสียแรงนะฮะที่อุตส่าห์ปีนขึ้นมา ท่านผู้ชมทุกท่านครับอากาศที่เย็นสบายตลอดปีของวังน้ำเขียวนะครับประกอบกับเสียงเพลงเพราะๆและสถาปัตยกรรมแนวอิตาลีนะครับท่ามกลางขุนเขาแห่งนี้นะครับทำให้บรรยากาศของที่นี่นั้นมีความรู้สึกที่สบายแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะครับสำหรับที่นี่ครับ เดอะเวโรน่า at ทับลานนะครับซึ่งมีการจำลองบรรยากาศมาจากอิตาลีแท้ๆนะครับและที่เวโรนานะครับที่เขาบอกว่าเป็นเมืองแห่งความรักผมคิดว่าที่นี่ครับเวโรนาวังน้ำเขียวทับลานแห่งนี้ก็มีความโรแมนติกไม่แพ้กันและถ้าหากว่าผมมาครั้งหน้าผมจะต้องหาคู่มาให้ได้เลยทีเดียวนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็หมดลงแล้วนะฮะแล้วพบกับผมป๊อปณัฐพงษ์ได้ใหม่นะครับในช่วงคลิกไทยแลนด์ เที่ยวไทยสัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ผมกับคุณโอต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ